มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เลขแม่น้ำหนึ่ง แม่น้ำหนึ่งเตือนอย่าลืมเลขนี้ ให้เฉพาะในกลุ่ม หลังคนแห่ซื้อเลขธูป ผ่านพ้นไปแล้วนะคะสำหรับการประกาศรางวัลวันที่ สอง พฤษภาคม หกสี่ สำหรับใครที่ตามเลขแม่น้ำหนึ่งพากันเฮทั้งโซเชียลนะคะ เพราะว่าให้แม่นมาครั้งที่ แปด แล้วค่ะ สำหรับเลขที่ถูกครั้งที่ผ่านมานั้นก็คงเป็นเลข สองเจ็ด แล้วก็ เจ็ดสอง นั่นเองนะคะ และล่าสุดค่ะวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็ได้ให้มาอีกแล้วค่ะ โดยครั้งนี้แม่น้ำหนึ่งนะคะ ได้ให้เลข สาม ตัวตรงๆ เลขเดียว เมื่อวันที่ หก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบสองนาทีค่ะ เป็นเลข สี่หกสาม โดยแม่น้ำหนึ่งได้ย้ำว่าอย่าลืมเลข สาม ตัวนี้เด็ดขาด หลังจากได้มีชาวโซเชียลพากันแห่ซื้อเลขธูปปู่กันเป็นจำนวนมากนะคะ ซึ่งแม่น้ำหนึ่งเองย้ำอีกว่าเลขธูปนั้นให้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นค่ะ และนี่คือเลขดังกล่าวค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ เป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟัง ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ